นั่นมันขอทานอีกเมื่อเช้าเรามาไม่เห็นมีเลยเนี่ย แต่ว่าอยู่คุ้นๆเสื้อก็คุ้นๆ
หางานดีๆทำไม่รุ่งเลย หากินในกรุงเทพก็ไม่ได้แล้วด้วย ลองเปลี่ยนที่หากินใหม่ดีกว่า ต่างจังหวัดแบบเนี้ยน่าสน โอ๊ยไม่มีทรัพย์สินอะไรจะเอาไปขายแล้วเนี่ย โอ้ ทั้งทองทั้งนาฬิกา แมวจิ๋วก็เอาไปหลอกขายใครไม่ได้แล้วด้วย เดี๋ยวนี้คนซื้อของก็ดูแต่รีวิว เงินทำไมมันหายากขนาดนี้ โอ้ย หิวอ่ะ อยากกินหมูกระทะอดมาตั้งเกือบปีแล้วเนี่ย จะหาตังค์ที่ไหนไปกินหมูกระทะดีเนี่ย คิดออกแล้วว่าจะเอาตังค์ที่ไหน ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด แต่งตัวสภาพนี้คงไม่มีใครจำเราได้หรอก อีกอย่างเพิ่งย้ายมาด้วย หมู่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่มาก คงหาตังค์ได้พอค่าหมูกระทะแหละมั้ง ไหนๆแกก็ขายไม่ได้แล้ว ช่วยฉันเรียกลูกค้าด้วยนะ ให้คนเอาเงินมาให้ฉันเยอะๆ
เฮ้ยอากาศบ้านนอกนี่มันช่างดีจริงๆเลยอะไม่เหมือนในกรุงเทพรถก็ติดอากาศก็ร้อนเสียงก็ดัง เฮ้ยพูดแล้วหิวหาอะไรกินดีกว่า
เฮ้ย คนมาแล้วนี่ เฮ้ย นั่นมันคนที่เราหลอกขายแมวจิ๋วนี่ จะจำเราได้ไหมเนี่ย
นั่นมันขอทานอีกเมื่อเช้าเรามาไม่เห็นมีเลยเนี่ย แต่ว่าอยู่คุ้นๆเสื้อก็คุ้นๆ
โอ๊ยหิวข้าวจังเลย พี่คะ ขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหมคะ หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะตั้งแต่เช้า
100 บาทอย่าไปแทงหวยนะ อ๋ออีเจ๊ขอทานปลอมนี่เอง เราอะลงมาใต้ยังตามเรามาอีก เห็นทีต้องแกล้งเข้าไปคุยซะหน่อยแล้ว ปกติหมู่บ้านเนี้ยไม่มีขอทานนะครับ คุณมาจากไหนเนี่ย
ฉันมาจากกรุงเทพค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ฉันมาจากแถวนี้แหละ
โอ้ท่าทางไม่เหมือนขอทานนะเนี่ยมิจฉาชีพหรือเปล่าอะเราอะ
ใช่ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ฉันเป็นขอทานจริงๆค่ะ
อ๋อแล้วนั่นอะแมวของคุณเหรอ
อันนี้เป็นแมวนำโชคของฉันเองค่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่แมวนำโชคคุณหรอกเนี่ยแมวอับโชคชัดๆผมอะจำคุณได้ตั้งแต่ไกลเล่ารปภรปภตรงเนี้ยมีมิจฉาชีพ
โอ้ไม่ใช่นะคะ ฉันแค่มาหาค่าหมูกระทะ
เอ้าเฮ้ยคุณจะไปไหนเนี่ย
โชคดีนะเนี่ยที่เราขายาว ขาสั้นๆนะตามไม่ทันหรอก
เฮ้ยเหนื่อยหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยอย่าให้เจอนะฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ทางสะดวกไปได้สักที อยู่ต่อไม่ได้แล้วแบบเนี้ย ต้องย้ายที่หนีอีกแล้ว